เจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธ ทุกคนทุกท่านในวันนี้ ได้มีหน่วยงานส่วนราชการซึ่งมีสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดสระแก้วร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดสระแก้ว ได้มาจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาส ใน เทศกาลวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนาของเรา ชาวพุทธ ซึ่งวันนี้ เป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประสูติ เกิดขึ้นมาในโลก ประการแรกประการที่สองเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประการที่สามก็เป็นวันที่ตรงกับวันที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน ฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับชาวพุทธเรา เมื่อถึงวันสำคัญอย่างนี้ก็จะมีการ เข้าวัด ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อเป็นการประกอบซึ่งบุญกุศล ให้เกิดขึ้นกับตัวของเราฉะนั้น ในวันนี้ในปีนี้ ในจังหวัดสระแก้วก็กำหนดเอาวัดเขาพระแก้วเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรม ในเทศกาล วันวิสาขบูชา ขึ้นซึ่งก็ได้จัดสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เมื่อถึงวันสำคัญแล้ว พวกเราจะ มีการเรียกว่าทำบุญ ทำกุศลเป็นพิเศษ มีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการเจริญจิตภาวนาเพื่อ ให้ตนเองนั้น มีความสุข ตาม ศาสนาพุทธของเรา ฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ อำเภอวังเย็น ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับญาติโยมของเราทุกคนทุกท่านเชิญชวนญาติโยมของเราทุกคนทุกท่าน เมื่อถึงวันสำคัญในทางพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาหรือวันสำคัญอะไรก็ตาม ก็จะขอเชิญชวนให้ญาติโยมของเราได้ บำเพ็ญกุศล ด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญจิตภาวนาเพื่อ เป็นบุญเป็นกุศลให้ติดภพติดตัวติดชาติของเราไปฉะนั้นบุญกุศล ที่พวกเราได้ทำในวันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ตรัสเป็นพุทธพจน์แปลเป็นภาษาไทยว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายอย่ากลัวซึ่งบุญเลยเพราะคำว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุข ฉะนั้นถ้าเราได้ฟังคำพระพุทธพจน์อันนี้แล้ว พวกเราก็จะไม่ ละทิ้งในการเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเพราะคำว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุขฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณงามความดีทานศีลบารมีที่ญาติโยม พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่าน ได้บำเพ็ญได้ประพฤติได้ปฏิบัติมาก็ขอให้คุณงามความดีทานศีลบารมีเหล่านั้น จงมาปกปักรักษาคุ้มครองให้ชีวิตของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลเป็นนิจเทินเจริญพร